มาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ของสาวลินครับนี่ ได้มาแล้วพระผงครับพี่น้อง พระซุ้มกอ นี่ครับ มาลุ้นว่าสิได้เป็นพิมพ์ใดเอาเบิ่งของสาวลินก่อนเนาะ นี่ครับ แกะให้เบิ่งสดๆเลย
ท่านใดจะร่วมทำบุญถือว่าได้ร่วมบูรณะหลังคาอุโบสถวัดมาราม
อันนี้คือรายการพระ
นะครับ ในวันนี้นะครับ
รายการ
วัตถุมงคลทีมงาน
พระผงซุ้มกอ
กู้ภัยอปพรจะปิดท้ายนะจะปิดท้าย
โรงงานแกะสลัก ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องเบสไลฟ์สไตล์ทุกคนครับมื้อนี้บ่าวเบสก็มีโอกาสมา วัดหลวงปู่เฮงครับนี่ อยู่บ้านด่านครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องนี่มื้อนี้มารับพระแจกครับ เห็นว่าเป็นพระผงครับมันพระเหรียญครับมื้อนี้ ตามบ่าวเบสไปลุ้นกันครับว่าจะได้ของดีบ่มื้อนี้ เพราะว่าบางคนเขาก็บอกว่ามาแล้วก็ลางเทื่อก็บ่ได้ก็ได้กลับโตเปล่าครับพี่น้อง เพราะว่าลางเทื่อเขาแจกพระบ่ครบครับมันพระบ่พอคนมารับเนาะโอเคครับเนี่ยไปรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเบสนำด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบสได้คลิปใหม่ๆนะครับไปมาตามบ่าวเบสไปเบิ่งกันเลยครับไป
เก็บเลยเมื่อกี้มันให้อายแล้วมันก็อายบ่เอา
นะครับ <laughs> ภาพบรรยากาศ มารอต่อคิวรับ มารอต่อคิวแจกพระอยู่วัดหลวงปู่เฮงครับวัดบันดาลครับ คนหลายแฮงครับเบิ่ง เต็มห้องเลยครับ <laughs> ไปมารอเบิ่งสิได้พระอีหยังครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงเวลารอคอย โอ้แจกกันแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งตอนแล้วรอเบิ่งตอนบาเบสรับแจกครับ สาวลินไปเอาก่อนละ ไปแล้ว เดี๋ยวบาเบสตามไปแถวหลัง
แจกหรือว่า
ครับผม ได้แล้ว
ยืนตรงนั้นแหละ
นี่มาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ของสาวรินทร์ครับนี่ ได้มาแล้ว พระผงครับพี่น้อง พระซุ้มกอ นี่ครับ มาลุ้นว่าสิได้เป็นพิมพ์ใด เอาเบิ่งของสาวรินทร์ก่อนเนาะ นี่ครับ แกะให้เบิ่งสดๆ เลย นี่ โอ้ย มาเบิ่ง มาลุ้นกัน ชึบ มาเบิ่ง เขาว่ามีพิมพ์แกะ แบบแกะสลักนำ อึดอึด โอ้ เป็นทรงซุ้มกอครับพี่น้อง หลวงปู่เฮงครับ นี่ รุ่นเฮงมั่งมี นี่รุ่นนี้ครับ น่าสิคือกันเบิดละมั้ง บ่าวเบสคิดว่านะ เอาออกได้บ่ล่ะ บ่มีเล็บพร้อม เบิ่งด้านหลังบ่ได้ โอ้ แกะยาก แต่เบิ่งด้านหลัง อึ๊บ นี่ ด้านหลังครับ เฮงมั่งมีครับพี่น้อง เป็นซุ้มกอแบบนี้ เป็นพิมพ์ซุ้มกอ ผมว่าน่าสิบ่มีเนื้อพิเศษอิหยังดอกมั้งครับ เพราะมันเป็นรุ่นแจก นี่ครับ หลังรายการแจกครับ นี่เขียนไว้ มาเบิ่งของบ่าวเบส ก็สิบ่ต่างกันดอกวะ คือๆ กันเลยวะ เนาะ เอาแกะด้านหน้า กันบ่ อึ๊บ อืด คือกันครับพี่น้อง พิมพ์เดียวกัน มวลสารเดียวกัน บ่มีหยังลุ้นคือจั่งเหรียญเนาะ คันเป็นเหรียญก็สิน่าลุ้นอยู่ เพราะว่าลุ้นทั้งลงยา ลุ้นทั้งหน้ากากเงิน ลุ้นทั้งหน้ากากทอง หน้ากากทอคอจั่งซี้เนาะ นี่ ของบ่าวเบสกับสาวรินทร์ คือกันครับพี่น้อง พระผงหลวงปู่เฮงครับ โอเคครับ ก่อนจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเบสนำเลยนะครับ เพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้บ่าวเบส สาวรินทร์ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ นะครับ บ่าวเบสก็ขอขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่สนับสนุนบ่าวเบส สาวรินทร์ครับ ขอบคุณครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะครับ บ่าวเบสก็ลืมบอกว่าบ่าวเบสมาแกะอยู่บ้านครับ <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย ไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง